รายการ BeautyBeBelle เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ วันเวลาผ่านไปทุกวันทุกวันทำให้อายุของเราเนี่ยก็มากขึ้นทุกวันด้วย เฮ้ยบางทีคิดแล้วก็กลุ้มใจนะคะ แต่คนที่ดูหน้าเด็กกว่าอายุจริงเนี่ยก็มีอยู่มาก อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยดูอ่อนกว่าวัย ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้บีเบล ค่ะ
On the ticket worth every damn nickel. Well, you got.
ความสวยและความอ่อนเยาว์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเราต้องการมากๆค่ะ ไม่ว่าจะไปทำที่ไหนทำวิธีอะไรยังไงนะคะ เราก็จะสรรหาแล้วก็จะไปทำหมด แล้วยิ่งการชะลอวัยให้ดูเด็กเนี่ยนะคะ โอ้โห ยิ่งสำคัญมากๆเลย วันนี้ค่ะโบมีวิธีชะลอวัยให้ดูเด็กแบบ ดี ไอ วาย มาฝากกันค่ะ จะทำยังไงจะยากขนาดไหนจะง่ายไหมไปดูกันค่ะ
เคล็ดลับช่วยชะลอวัยของเบลไม่ต้องลงทุนอะไรให้เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เพราะเคล็ดลับที่ว่านี้เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมให้อยู่ในขอบเขต แต่ก็ไม่ได้บังคับให้อยู่ในขอบเขตที่ยากเกินความสามารถของสาวอินเทรนด์อย่างเราๆ วิธีแรกเลยค่ะ ลดน้ำตาล เพราะกลูโคสในน้ำตาลเมื่อเข้าสู่กระแสเลือด โปรตีนตัวที่ทำงานช่วยคอลลาเจนและอิลาสติน จะถูกทำลายอย่างมากที่สุด ซึ่งส่งผลให้ความยืดหยุ่นของผิวหนังลดน้อยลง วิธีที่สองค่ะ คิดบวก คนที่มองโลกในแง่ดีจะไม่เกิดโรคเครียดที่เป็นปัญหาให้สุขภาพทรุดโทรม เพราะระบบการทำงานของร่างกายแปรปรวนนั่นเองค่ะ
วิธีที่สามค่ะ การนวดผ่อนคลาย ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าการนวดผ่อนคลายเนี่ยก็จะทำให้เราสบายสดชื่น ที่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอยู่ก็จะทำให้เราดีขึ้น แต่อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือจะช่วยเพิ่มแล้วก็ลดระดับฮอร์โมนที่ก่อให้เกิดความเครียด โอ้ดีจริงๆเลยนะคะ การนวดเนี่ย ส่วนวิธีที่สี่ค่ะ คือการทานผักค่ะ ทานผักเนี่ยจะทำให้เราสวยจากภายในสู่ภายนอก แล้วก็สัปดาห์หนึ่งเนี่ยควรทานอย่างน้อยนะคะ ห้ามื้อค่ะ
วิธีที่ห้า อย่านำผลไม้ไปแช่เย็นค่ะ เพราะหากเราเก็บผลไม้ไว้ในอุณหภูมิห้อง จะช่วยเพิ่มสารต่างๆ ที่บำรุงผิวของเราได้มากกว่าการนำผลไม้แช่เย็นถึง สอง เท่า นอกจากนี้อุณหภูมิปกติยังเพิ่มไลโปซีน หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีอีกในผลไม้ได้ถึง ยี่สิบ เท่าเลยนะคะ วิธีที่หก งดแอลกอฮอล์และหยุดสูบบุหรี่ค่ะ ทั้งสองสิ่งนี้ทำลายสารต้านอนุมูลอิสระของร่างกาย ส่งผลให้สาวๆดูมีอายุมากกว่าวัยจริง แถมยังทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำจนขาดความชุ่มชื้น ทำให้ผิวแห้งกร้าน จนดูไม่สดใสและเปล่งปลั่งด้วยค่ะ
วิธีที่เจ็ดค่ะ หลับเพื่อความงาม อืม การนอนเนี่ยเบลชอบมากๆ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการนอนเวลาไหนที่เป็นเวลาที่ดีที่สุด คือเวลา สี่ทุ่มถึงตีสองค่ะ เพราะว่าเวลานี้ถ้าสมมติว่าร่างกายของเราได้พักผ่อนนอนหลับสนิทนะคะ ก็จะเกิดการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในค่ะ หน้าของเราก็จะดูใสขึ้นด้วยนะคะ ส่วนวิธีที่แปดค่ะ คือการออกกำลังกาย ใครๆก็รู้ค่ะว่าออกกำลังกายนี่เป็นเรื่องดี แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นหัวใจค่ะ ทำให้เหงื่อออกมากขึ้น แล้วก็ผลิตคอลลาเจนมากขึ้นด้วยค่ะ
วิธีที่ เก้า ดื่มน้ำสะอาดมากๆค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีเบสิกที่ใครๆก็รู้ว่าน้ำเปล่า นอกจากจะทำให้ร่างกายสดชื่นแล้วเนี่ย น้ำยังช่วยให้วิตามินซีทำงานได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้ยังเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วยค่ะ
เคล็ดลับทั้ง เก้า สูตรนี้นะคะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลย เพียงแค่ทำทุกวันสุขภาพก็จะดี ผิวพรรณก็จะดูอ่อนเยาว์ขึ้น อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกต่อกันค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยมีสุขภาพดีค่ะ
ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทิปดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช BeautyBeBelle ค่ะ
ใครๆก็ว่าผมสั้นจะดูเด็กกับผมยาว แอบดีใจนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ บางคนก็ชอบผมยาวมากกว่า เพราะว่าผมยาวเนี่ยสามารถทำได้หลายทรงมากๆ แต่ว่าบางทีคนผมยาวก็อยากจะผมสั้น แต่ก็ไม่อยากตัด เพราะว่าเวลากว่าจะไว้ทีเนี่ยก็ใช้ระยะเวลานานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ต้องกลุ้มใจตัดปัญหานี้ไปได้เลย วันนี้เรามีทรงที่จะทำให้คนผมยาวดูผมสั้นได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องตัดเลย
อยากจะทำผมสั้นให้หน้าดูเด็กลงทั้งที ก็ต้องเพิ่มความแบ๊วเข้าไปด้วยถึงจะสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ และก่อนจะลงมือทำ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรก ยางมัดผม สอง กิ๊บดำ ขั้นตอนแรก เลือกผมบริเวณข้างใดข้างหนึ่ง แล้วถักเปียหลวมๆ
You are my love, you are my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item?
ขั้นตอนที่สอง แบ่งครึ่งผมทั้งศีรษะเป็นสองข้าง แล้วใช้ยางรัดผมไว้ค่ะ
Said there's another and look right in my eye. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby.
ขั้นตอนที่สาม ค่อยๆบิดม้วนผมให้เก็บไว้ด้านใน ติดกิ๊บ จากนั้นดึงให้ขยายออกจะทำให้ดูพลิ้วไหวค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ให้เก็บหน้าม้าปาดเหน็บปลายไว้ข้างใน แล้วเพิ่ม อ c เซสซอรี่ที่ชอบเข้าไป แค่นี้ก็เพิ่มความแบ๊วแบบน่ารักน่ารักได้แล้วล่ะค่ะ
I thought you'd
ผมทรงนี้นะคะ ลดอายุเราให้ดูเด็กลงได้มากเลยทีเดียวค่ะสาวๆ
done whatever, and I just can't believe we ain't together.
ผมทรงที่บอกไปนะคะ เอาใจผมยาวสุดๆเลยค่ะ นอกจากจะไม่ต้องตัดแล้วก็ยังได้ทรงผมแอ๊บแบ๊วอีกหนึ่งทรงด้วย โอ้โหดีจริงๆ แต่ว่าถ้าสาวคนไหนนะคะ พอทำทรงนี้แล้วเริ่มติดใจผมสั้น จะตัดเป็นผมสั้นเลยก็ไม่ว่ากันค่ะ
ช่วง Talk About ถามมาตอบไป
คำถามของเราในวันนี้ค่ะ น้องๆถามกันมาว่าความเครียดนี่ทำให้เกิดฝ้าจริงหรือเปล่า จริงค่ะ เพราะว่าความเครียดเนี่ยนะคะทำให้เกิดอนุมูลอิสระค่ะ และยังไปกระตุ้นเมลานินนะคะทำให้โมไซค์เนี่ยทำงานแล้วก็ทำให้เกิดฝ้านั่นเองนะคะ โอ้โห ฟังอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากเครียดเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าคนเราเนี่ยก็ห้ามเรื่องเครียดไม่ได้หรอกค่ะ ทำอะไรเจอนั่นนี่โน่นไหนนิดนึงก็เครียดแล้ว เพราะฉะนั้นมีวิธีแก้มาฝากค่ะ นั่นก็คือทานวิตามินซีนั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาเราทานวิตามินซีเข้าไปเนี่ยนะคะ วิตามินซีเนี่ยจะเข้าไปกำจัดตัวอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นค่ะ ก็จะทำให้เราไม่เกิดหน้าหมองคล้ำด้วยค่ะ สาวๆที่รู้วิธีช่วยชะลอความเด็กให้อยู่กับเราไปนานๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมทำกันนะคะ เพราะว่าวิธีที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยง่ายมากๆ แล้วก็หาซื้อไม่ได้ที่ไหนเราต้องลงมือทำเองค่ะ ต้องขยันนะคะ อย่างที่บอกค่ะ และอีกวิธีหนึ่งค่ะ ถ้าอยากดูเด็กลงมาในทันทีก็ต้องทำผมทรงที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก Ivory Garden นะคะ แล้วก็เครื่องประดับกิ๊บเก๋ค่ะ จาก All About Accessory ค่ะ แล้วก็โครงการสวยๆแบบนี้ค่ะ โครงการพัทราวิลล่า แปด นะคะ ใครมีเทคนิคเกี่ยวกับความสวยความงามที่ดีๆนะคะ เอามาแชร์กันได้ค่ะ ที่นี่ facebook dot com slash BeautyBeBelle ค่ะ หรือว่า เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะคะ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่เดิมช่อง แปด ขอให้สวยๆกันทุกคนนะคะ เพียงบ้านเราเนี่ยนะคะ แดดร้อนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นฤดูอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าโดยเฉพาะเนี่ยฤดูร้อนเนี่ยก็จะร้อนมากเป็นพิเศษ
When the flight touchdown, when each day is over.
ค่ะ วันนี้โบมีวิธีที่จะสอนทำผมทรงโบทรงนี้มาฝากกันง่ายแล้วก็เก๋ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ